หิว ขอ หิวอ่ะขอ ขอนะ นะ เอ้ย จะเอาอ่ะกิน
ปล่อยนี่อี
หิวเออกลัวไม่เอาเอาอันนี้ไม่เอาอันนั้นกลัวเจ็บเจ็บนะเออ
เออลองเข้ามาสิแม่จะตบให้หายบ้าเลย
เออ เออ หิวอ่ะ หิว หิว หิวอ่ะ
ไอ้บ้า ฉันอุตส่าห์ไปซื้อลูกชิ้นตั้งไกล เอามานี่
เออไม่เอาหิวอ่ะหิวขอนะเอออย่าแย่ง
เอามา เอามา
อย่าแย่งของไง
อ๋อ ฉันทนไม่ไหวแล้วเว้ย
โอ้ย
เอาลูกชิ้นฉันมาจะตีให้หายบ้าเลยมาเลย
อ้า อ้าเจ็บ โอ้ย
ออกมาอย่าแย่งฉันดีนะ
เจ็บ
นี่
เจ็บ
ไปไหน
อย่าเจ็บโอ้ย
จะไปไหนเอาลูกชิ้นฉันคืนมานะไอ้บ้านี่ไอ้บ้า
โอ้ยเจ็บเออเออเจ็บไอ้ไอ้ก้อนเออเจ็บนะ
แกว่าใครเป็นก่อนฮะ
เออกลัวไอ้ไอ้ก้อนนี่อย่าตามมานะ
อย่าให้ฉันเจอแกอีกนะ อุ้ย ทำงานมาเหนื่อยๆต้องมาเจออะไรก็ไม่รู้ อ้าว ลืมทิ้งขยะอีก อุ้ย ป้า ป้าป้า ป้าป้า ฉันไม่ได้ทำนะคะคุณตำรวจอยู่ๆป้าเขาก็ล้มลงไปเองอะ
ยังไงก็ต้องไปให้ปากคำนะครับ เพราะคุณอยู่ในเหตุการณ์
แล้วนี่ฉันจะกลายเป็นคนบ้าไหมคะถ้าไม่มีพยานแบบเนี้ย
ถ้าไม่ได้ทำจริงก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวรอผลชันสูตรก็รู้
ได้ค่ะ
บางนา แกว่าป้าเขาตายได้ไง หมาบ้านป้าเขาก็ไม่เห่า น่าจะไม่ใช่โจรนะ
แกแก่แล้วอาจจะหัวใจวายตายก็ได้
หรือว่าแกเจอผีวะ
จะพูดทำไมเนี่ยบรรยากาศยิ่งวังเวงอยู่
โอ้ย กุญแจรถอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ดีๆก็เกือบกลายเป็นก่อนไฟบ้านั่น โอ้ย ไอ้บ้า จะมายืนขวางหน้ารถฉันทำไม ทำไมฉันต้องเจอแกด้วยเนี่ยเอาไปให้พ้นเลย
หิวอ่ะขอข้าวกินหน่อยได้ไหมหิว
หิวก็ไปคุยขยะกินโน่นไปถึงฉันมีฉันก็ไม่ให้แกหรอก
หิวอ่ะกินกิน
นี่ทำอะไรไอ้บ้า
หิว
แกทำอะไรออกไปเลยนะไอ้บ้า
เจ็บไอ้ก้อนนะไอ้ก้อนอ่ะกลัว
โอ้ยไอ้บ้านี่ฉันจะประสาทกินกับคำว่าของแกแล้วนะเดี๋ยวก็ขับทิ้งซะเลย
กลัวไอ้ก้อนเออเออ
อ้าวพึ่งเป็นอะไรเนี่ยหน้าจ่อยๆ
โอ้ย ฉันมีอะไรจะเล่าให้ฟัง
โอ้ยแล้วนานไหมอ่ะ
ก็นิดนึงอ่ะ
เออได้ได้ได้งั้นแกเข้าไปรอที่ห้องก่อนหัวหน้าตามงานแล้วถ้าห้านาทีฉันไปไม่ถึงอ่ะฉันโดนแน่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดีฉันบอกว่าฉันเครียดไงแกฉันอยากระบาย
แต่ฉันต้องทำงานไง
อืมก็ได้ นิวเยีย
เฮ้ย นี่คุณอีกแล้วเหรอ
คุณตำรวจฉันไม่ได้ทำจริงๆนะคะ
วันก่อนป้าข้างบ้านคุณก็ตาย วันนี้คุณยังตกเป็นผู้ต้องสงสัย มันไม่แปลกไปหน่อยเหรอครับ
มันเป็นเรื่องบังเอิญทุกอย่างมันเป็นอุบัติเหตุคุณตำรวจต้องเชื่อฉันนะ
เดี๋ยวเรามาดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่ผมได้มาดีกว่าครับ จากสิ่งที่ได้เห็น ลักษณะนี้คงเป็นอุบัติเหตุจริงๆครับ
ก็ฉันบอกแล้วไงคะว่าฉันไม่ได้ทำจริงๆ
แต่ว่าเพิ่งมีคนตายเกี่ยวข้องกับคนสองคดีติด ยังไงคุณก็ต้องไปให้ปากคำที่โรงพักนะครับ
ก็ได้ค่ะ
เชิญครับ
หิว กลัว
เพราะแกเลยบ้าทำไมต้องมาทางฉันแบบนี้ด้วยฉันถึงได้เจอแต่เรื่องสวยๆ
กลัวกลัวอย่าอย่าช่วยด้วยไอ้กอน ไอ้กอนอย่านะ
ฉันไม่ใช่ฆาตกรเว้ยแกอยากโดนอีกใช่ไหมหืม
เอออย่านะไอ้กอนกลัวอย่านะ
ไอ้บ้าฉันบอกว่าฉันไม่ใช่ฆาตกรไง
แกสิบ้าโอ้กลัวกลัวแล้วโอ้โอ้โอ้